แจ้งข่าวด่วนพี่น้องประชาชนที่รอคอยการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ล่าสุดนะคะทางปปช.มีการแถลงการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งเน้นย้ำนะคะว่า แปด ข้อเสนอนี้ส่งถึงโครงการแจกเงินดิจิทัล อาจจะมีการเสี่ยงทุจริตเชิงนโยบาย และอาจจะมีการเอื้อเจ้าสัวผ่านการแจกเงินดิจิทัล ระบุว่ามีความเสี่ยงทั้งเรื่องของการทุจริตเชิงนโยบายกลุ่มเป้าหมาย เอื้อเจ้าสัว และเสี่ยงขัดต่อกฎหมาย และยังไม่มีภาวะวิกฤตเศรษฐกิจในขณะนี้ และเน้นย้ำข้อเสนอแนะจากทางปปช.ควรที่จะแจกในส่วนของกลุ่มเปราะบางคนที่มีฐานะยากจน จะจ่ายเป็นงวดๆผ่านแอปเป๋าตัง วันนี้เราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารในคลิปกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ ล่าสุดทางปปช.มีการแถลงข้อเสนอแนะเพื่อป้องกันการทุจริตโครงการเติมเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ผ่าน แปด ข้อเสนอ ซึ่งหนึ่งในนั้นระบุว่ามีความเสี่ยงทั้งเรื่องของการทุจริตเชิงนโยบาย กลุ่มเป้าหมายเอื้อเจ้าสัว และเสี่ยงขัดต่อกฎหมาย และยังไม่มีภาวะวิกฤตเศรษฐกิจในขณะนี้ ซึ่งเป็นการแถลงข่าวที่ทางสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ นายวิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันการปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเปิดเผยถึงความคืบหน้า ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะในส่วนของข้อ แปด หากทางรัฐบาลมีความจำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชน รัฐบาลควรช่วยเหลือกลุ่มประชาชนที่มีฐานะยากจนหรือกลุ่มเปราะบาง ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เท่านั้นเพื่อพยุงการดำรงชีพของพี่น้องประชาชนในกลุ่มที่ยากจน ด้วยการจ่ายเงินเป็นการกระจายจ่ายเป็นงวดงวดผ่านแอปเป๋าตังให้มีประสิทธิภาพ และมีฐานข้อมูลครบถ้วนอยู่แล้ว และก็ถูกต้องรวดเร็วพ่อแม่พี่น้องทุกคน คิดเห็นอย่างไรบ้างคะสำหรับการแถลงในส่วนของการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท และการเสนอความคิดเห็นจากทางปปช.ในครั้งนี้ คลิปนี้นำข้อมูลข่าวสารมาฝากพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ